น้องๆแต่ละทีมนะครับทั้งหมด 5 ทีมที่เข้ารอบมาเนี่ยรถแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละคนเนี่ยไม่ยอมเผยไตเลย
บริเวณหน้านะครับเราได้เสริมด้วย
ลุยแสบไปกับพวกเรา
ใช้เวลานานไหมครับ
รางวัลชนะเลิศในวันนี้ได้แก่
การแข่งขันประกวดแต่งรถอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux RevoDZedition ปี 2
แล้ววันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องบอกเลยว่าผมเป็นอะไรที่หนักใจมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันตัดสินนะครับของกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดปี 2 ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้นะครับนั่นก็คือเป็นพื้นที่ที่รับรองทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น mentor เองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆจากอาชีวะทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้ทุกคนคือแบบว่าติวกันแบบว่าแล้วก็ตึงเครียดมากๆนี่อย่างทีมนี้ อันนี้นี่เป็นทีมจากภาคใต้นะครับก็จะเป็นพี่ตันวินเนอร์แล้วก็น้องๆจากพัทลุงแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยดูซีเรียสกันมากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในการแข่งขันรายการนี้นะครับนอกเหนือจากการที่เราจะได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการแต่งรถแล้วเนี่ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการ present เพราะว่าจริงๆเนี่ยทำรถมานะครับก็ต้อง present ให้กรรมการได้รู้ด้วยว่าทำมาเนี่ยมีเหตุผลอะไรยังไงแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับรถทุกคันเนี่ยเสร็จกันหมดแล้วนะครับแล้วก็จอดไว้แล้วในพื้นที่ด้านในน้องๆแต่ละทีมนะครับทั้งหมด 5 ทีมที่เข้ารอบมาเนี่ยรถแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ยอมเผยไตเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยรถแต่ละคันแต่ละทีมหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้วยว่าวันนี้เนี่ยใครจะเป็นคนเข้ารอบนะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนน้องๆมากๆที่ผมคุยกับทาง mentor เนาะ mentor บอกว่าตอนซ้อมอยู่ที่วิไลหรือว่าตอนซ้อมอยู่ที่อู่เนี่ยคือเริ่มมีความมั่นใจแล้วเริ่มเจ๋งแล้วแต่พอเข้ามาซ้อมที่จริงนะครับได้ซ้อมกับรถได้เห็นแสงสีเสียงได้เห็นไฟต่างๆน้องๆเริ่มตื่นเต้นนะครับวันนี้ mentor ก็เลยต้องทำการที่แบบว่ามานั่งติวกันใหม่ train กันใหม่ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับใครอยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปนะก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันดูเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับใครเป็นเด็กอาชีวะนะครับแล้วอยากแต่งรถแบบนี้นะครับปีหน้าอย่าลืมนะครับติดตามแล้วก็เข้ามาสมัครกันได้ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ารถน้องๆแต่ละคันเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับบอกเลยนะครับว่าฝีมือของน้องๆอาชีวะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับจากที่เราได้ไปติดตามดูเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยทุกคนอุบไว้จริงๆตอนนั้นเนี่ยเราเจอรถเป็นแบบเหมือนรถธรรมดาแบบไม่มีอะไรแค่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางจัดทรงนิดๆหน่อยๆแต่วันนี้ครับพอน้องๆทำรถออกมาเป็นรอบ final เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยอุบกันไว้ทุกคนเริ่มจากทีมแรกเลยคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเราไปตามถ่ายมานะครับก็คือเป็นทีมจากน้องๆอาชีวะ2พี่น้องนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับเป็นทีมจากภาคกลางสวยมาก คือลืมไปเลยว่าวันนั้นเนี่ยที่เราไปถ่ายหน้าตาเป็นยังไงนะครับคันนี้นี่ออกแนวออฟโรดนิดนึงนะเพราะยางเนี่ยเขาเป็นยาง AT อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของสีนะครับเมื่อครั้งแล้วที่เราไปดูเนี่ยเป็นสีขาว ตอนนี้ wrap ใหม่เป็นสีเทานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีลูกเล่นด้วยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นฝาคาร์บอนของมอนซ่าใช่ไหมมีการ wrap สีเทาคาดข้างตัวฝามาด้วยนะครับมีชุดแต่งด้วยนี่สมกับที่ mentor เป็นพีเตอร์สตูดิโอหรือเฮียตื้อนั่นเองนะครับนี่เห็นปะมีพวกบันไดเหล็กคือเก็บทรงมาแบบสุดยอดมากแอบใส่ roll bar ด้วยยังรอบอกเลยว่าในฐานะกรรมการตอนนี้เนี่ยคือแบบโหตัดสินใจยากมากและกรรมการก็ไม่ได้มีแค่ผมนะมีจากกรมอาชีวะนะครับจากทางโตโยต้าเองมีพี่อ้าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีดารามาด้วยนะครับเป็นนักร้องนะครับดีเจอหลาดนะครับก็มาร่วมในการตัดสินด้วยนะครับคันนี้เป็นคันแรกเท่านั้นเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งที่เราตามไปมานะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งทีมครับจากวิทยาลัยเทคนิคเซกานะครับที่บึงกาฬเป็นทีมจากภาคอีสานที่เราไปถ่ายมานะครับเมื่อคราวที่แล้วตอนที่เราไปเนี่ยยังไม่ได้มีการคาดสติกเกอร์ก็เห็นแค่เฉพาะเป็นลายธรรมดาวันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยไม่ธรรมดาสวยงามมากๆมีการใส่โลโก้ตัว GR เข้าไป ลง detail นี่พวกสีที่อยู่ในตัวอักษรของ Hilux นะครับเก็บทุกรายละเอียดนะด้านข้างมีสติกเกอร์เก็บรายละเอียดด้วยนี่เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อคันนี้นี่แน่นอนเลยมาจากภาคตะวันออกแน่นอน MK Sport เป็นแชมป์จากภาคตะวันออกนะครับโหจัดเต็มดูภายในทั้งเบาะด้านหลังนะครับมีเบาะด้านหน้าโอ้โหภายในคันนี้จัดเต็มมากแล้วก็สติกเกอร์คาดข้าง โอ้โหใส่ใจแม้กระทั่งนี่เลยทำสีเบรกด้วยเห็นปะข้างหน้าเรื่องของการจัดทรงหัวนี่ไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วนะครับเพราะ mentor นั่นก็คือพี่หนุ่มเม้งการยางนั่นเองหูหล่อจัดดูดิ มีลิ้นด้วยมีลิ้นเป็นลิ้นคาร์บอนนะครับฝากระโปรงก็เป็นลาย F1 ทำลายที่ฝากระโปรงด้วยกระจกใสเห็นภายในเด่นมากแล้วทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นหมดแม้กระทั่งกรรมการทุกคนเนี่ยพอเห็นฝีมือของน้องๆคือไม่อยากจะเชื่อว่านี้เป็นฝีมือของน้องๆจากอาชีวะนะครับที่แบบว่ามาร่วมทำการแต่งรถนะครับแล้วก็ทำออกมาได้สวยขนาดนี้ยังไม่หมดแค่นั้นไปเดี๋ยวไปดูโซนภาคใต้มั่งอันนี้พี่ตันวินเนอร์นะครับเป็น mentor อันนี้นะครับมาจากน้องๆจากทีมพัทลุงนะครับ คันนี้นี่ก็คือแบบว่าจัดเต็มเหมือนกันมีตั้งแต่นี่เลยลิ้นหน้าเห็นไหมฝากระโปรงนะครับข้างในก็มีเบาะด้วยคันนี้เปลี่ยนเบาะด้านในมาแล้วโหลงรายละเอียดลง detail แบบยิบย่อยมากด้านข้างมีการทำลายที่ตัวยางด้วยนะครับใส่สเกิร์ตด้านข้างมาเป็นคาร์บอนด้านข้างเรียบๆนะครับมีโลโก้ของฉลามซึ่งเป็นโลโก้ของทางทีมของน้องๆด้วยนะครับ แอบเก็บ detail เล็กๆน้อยๆเยอะเลยนะครับมีตัวในเรื่องของ wing หลังนะครับแต่งเป็นสไตล์เหมือนเป็นรถ circuit คือต้องบอกคันนี้ใส่เต็มนี่ในเรื่องของสเกิร์ตด้านหลังแล้วก็มี diffuser นะครับตัวฝากระโปรงเนี่ยก็คือได้เป็นลายนี้มานะครับคือมันเท่ตรงลายของตัวคาร์บอนอยู่แล้วแล้วยิ่งพอมี diffuser ด้านหลังนี่คือแบบเข้ากันเลยแอบเก็บตัวพวกสติกเกอร์ต่างๆก็คือแบบเรียบหรูเลยนะก็มีความหลากหลายในเรื่องของการแต่งมากๆสำหรับปีนี้มีทั้ง แนวยกสูงเหมือนออฟโรดมีทั้งแนวที่เป็นแนว circuit แนวซิ่ง คือมีมาครบเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือเป็นรถจากทีมภาคเหนือนะครับ ซึ่งพี่โจ้39 นะครับ เป็น mentor นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นรถจากทีมจังหวัดแพร่ นี่ อันนี้คือเป็นสายลุยเลยนะครับ เห็นไหมมีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นบังโคลนแดงนี่เป็นสไตล์ออฟโรดสายลุยเลย แล้วก็ล้อสังเกตล้อนี่คือเป็นล้อแนวออฟโรดเลยนะครับ ออกแนวเป็นอเมริกาเลย แล้วก็ยางเป็นยาง AT นะครับ นี่ก็ได้อารมณ์อีกหนึ่งแบบ ดูดิ นี่บันไดเป็นบันไดข้างเหล็กสายลุยเลย ด้านหลังก็จะมี roll bar เหล็ก นี่นะครับมันทำให้เห็นเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องๆสายอาชีวะของเราเนี่ยมีฝีมือนะครับไม่ธรรมดาเลยแต่ละคน แล้วก็ไอเดียที่น้องๆได้ไปเนี่ยก็คือมันมีความหลากหลาย แล้วก็สร้างสรรค์มากๆนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยทางกรรมการแต่ละคนก็เดินนะครับตรวจสอบรถแล้วก็ดูรถแล้ว เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ ทีมไหนโดดเด่นนะครับช่วยกันให้คะแนนหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาตามเชียร์กันใครชอบทีมไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันไปดูกันว่าทีมไหนนะครับจะได้เป็นแชมป์ในกิจกรรมนี้ครับอาชีวะท้าแต่งแซดปี2ไปเดี๋ยวไปรอชมกัน ใช่ใช่ใช่เลย อาจารย์มองถูกเลยอันนี้พี่หนุ่ม
บริเวณหน้านะครับเราได้เสริมด้วยโลโก้โตโยต้าแข่งโตโยต้าสีดำนะครับ
บอกโลกให้แสบไปกับพวกเราแซดนาคาทับทิมแดง
สวัสดีครับ
ใช้เวลานะครับแล้วก็ สรุป
ในสนามการแข่งขันบางแสนนะครับ
ฝาครอบเครื่องยนต์ กรองอากาศ และกล่องฟิวส์ พวกเราได้ทำสีเพื่อให้ห้องเครื่องยนต์ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ครับวันนี้เราทั้งหมดก็ต้องทำความเสียระดับ
เบาะอันนี้เป็นเบาะ standard ที่เราเอามา custom เพิ่ม
อ๋อ
นั่นคือ street circuit บางแสนของเรา
ครับผมรางวัลชมเชยแซดนาคาทับทิมแดงจากวิทยาลัยเทคนิคเซกาจังหวัดบึงกาฬไซเซกดีไซน์จากวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับรองชนะเลิศอันดับ 2 ฉลามแซดจากวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอมจังหวัดพัทลุง รางวัลชนะเลิศในวันนี้ได้แก่อาลิมิตฐานวิทย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีจังหวัดชลบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ทีม PTC Neon จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่จังหวัดแพร่
และตอนนี้นะครับผลการตัดสินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและก็ประทับใจแทนน้องๆมากๆนะครับปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับจัดงานแบบอลังการเลยนะครับมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับมาเป็นคนมอบรางวัลให้ด้วยนะครับแล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่1เนี่ยได้รับรางวัล 100,000 บาทโอ้โหรางวัลใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยทำออกมาได้ดีหมดเลยนะครับอย่างคันนี้เองนะครับก็ได้รับเป็นรางวัลชมเชยนะครับก็น้องๆเนี่ยได้ประสบการณ์ไปอยู่แล้วยังไงรางวัลชมเชยก็ยังได้อีก 10,000 บาทนะครับแล้วผมคุยกับน้องๆแล้วน้องบอกปีหน้าเอาต่อแน่นอนส่วนอีก1คันคันนี้นะครับทีมไซเซกนะครับจากทีมสุพรรณก็ได้รับรางวัลชมเชยเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งนี้คันนี้เนี่ยได้รางวัลที่1ครับเป็นไปตามคาดเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ทีแรกเนี่ยน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็คือเป็นตัวแทนจากภาคตะวันออกนั่นเองนะครับรถจากพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับก็เป็นไปตามคาดครับรายละเอียด detail การแต่งของคันนี้เนี่ยมาเต็มอยู่แล้วทั้งเรื่องเบาะทั้งเรื่องสีความแสบความแซบนะครับตรงตามคอนเซ็ปต์ของทางโตโยต้าที่ต้องการเลยนะก็บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากครับได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทนะครับได้ถ้วยรางวัลด้วยดูพี่เขาดีใจขนาดไหนดูเอาแล้วก็คันนี้ครับนี่ทีมฉลามนะครับจากโซนภาคใต้คันนี้ก็มีในเรื่องของการใส่ไอเดียในการตกแต่งเข้าไปอย่างในฝากระโปรงเองเนี่ยเขาก็มีการใส่ในเรื่องของดีไซน์สติกเกอร์นะครับกับตัวฝาครอบต่างๆในเครื่องไปเป็นการแต่งที่บอกเลยว่าเขาบริหารงบประมาณได้ดีมากเพราะว่าสติกเกอร์แบบนี้ที่เราเห็นสวยๆแบบนี้ใช้งบประมาณหลักร้อยเท่านั้นเองนะใครจะไปคิดว่าแต่งหลักร้อยก็สวยออกมาขนาดนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพวกชุดแต่งต่างๆที่มีการออกแบบเองก็ออกมาสวยนะคันนี้ได้ที่3นะครับนี่แล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการประกวดแบบนี้หรือการทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ย ใจความสำคัญเลยก็คือในเรื่องของคอนเซปต์นะครับแล้วก็อีกใจความสำคัญก็คือในเรื่องของการ present นะครับทีมนี้ผมต้องบอกก่อนว่าทีแรกเราเข้ามาเห็นรถเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถเนี่ยก็ดูธรรมดาเป็นรถตัวสูงธรรมดาแต่พอน้องๆเขา present ออกมาเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์อย่างเช่นน้องบอกว่าน้องอยู่โซนภาคเหนือนะครับน้ำท่วมต้องใช้รถในการลุยขึ้นดอยขึ้นป่าขึ้นเขานะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคอนเซปต์น้องมันตรงนะครับในเรื่องการใส่ยาง AT นะครับมีบังโคลนสีแดงนะครับรวมถึงการลง detail ต่างๆอย่างพวกกระจังหน้านะครับหรือว่าในห้องเครื่องต่างๆเนี่ยมีการเก็บสีที่เป็นสีขาวเพื่อให้คุมโทนล้อแม็กเนี่ยทีแรกเขาเป็นสีดำนะครับเขาก็มาทำล้อแม็กให้มันกลายเป็นสีขาวคุมธีมคุมโทนของเขานะครับรวมถึงเขามีการแอบแซบโดยการที่ห้องเครื่องเนี่ยทำเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีการเก็บในเรื่องของพวกท่ออินเตอร์ต่างๆให้รถเนี่ยมีความแรงด้วยเนี่ยอย่างตอนนี้น้องๆก็ได้ออกสื่อนะครับจากทีแรกเนี่ยที่แบบพูดไม่เก่งพูดไม่คล่องสื่อมาทำการสัมภาษณ์สอบถามต่างๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ดีๆของน้องๆชาวอาชีวะมากๆนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า สำหรับใครนะที่เป็นสายอาชีวะนะครับให้ติดตามกิจกรรมนี้ไว้ได้เลยนะครับปีหน้ามีอีกแน่นอนใครอยากที่จะรู้ว่ากิจกรรมปีหน้ามีตอนไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามทางเพจของทางโตโยต้าได้นะครับเป็นแฟนเพจ Toyota Motor Thailand นะครับหรือว่า Hilux Revo นะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้เลยบอกเลยว่ากิจกรรมนี้มันฝึกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำรถเองการใช้งบประมาณเองนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการ present ต่างๆนะครับทำให้น้องๆเนี่ยได้ประสบการณ์เพียบเลยนะครับก็บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับกิจกรรมนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux Revo D Z Edition ครับ